สวัสดีค่ะ วันก่อนนะคะเราได้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าการทำ IF หรือการอดอาหารบางช่วงเวลานะคะว่ามีผลดีอย่างไรต่อร่างกายของเรานะคะ วันนี้เราจะมาบอกว่าการทำ IF นะคะ นอกจากจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราแล้วนะคะ ยังเป็นสิ่งที่ช่วยในการดูแลและปกป้องหัวใจของเราด้วยนะคะ ปกป้องหัวใจในที่นี้ไม่ใช่ว่าปกป้องหัวใจจากการอกหักนะคะ แต่เป็นการปกป้องลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนั่นเองนะคะ อยากรู้หรือยังว่าคืออะไรไปพบกันได้เลยค่ะค่ะ การทำ IF นะคะ ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งในการปกป้องการดูแลหัวใจไม่ให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ นั่นก็คือการทำ IF นะคะ เขาจะทำให้อัตราการเปลี่ยนแปลงของการเต้นของหัวใจเนี่ยค่ะดีขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้หัวใจของเราเนี่ยค่ะทนต่อการขาดเลือดได้มากขึ้นนะคะ จึงลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจล้มเหลวนั่นเองนะคะ ประเด็นที่สองก็คือเมื่ออยู่ในสภาวะอดอาหารนะคะ ร่างกายของเราก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ หัวใจเราก็จะทำงานเบาลงนะคะ ก็เลยทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ช่วยไปลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนั่นเองนะคะแต่ยังไม่พอนะคะ การทำ IF หรือ intermittentfasting หรือการอดอาหารบางช่วงเวลานี้นะคะ ก็ยังทำให้ช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเรานะคะ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดลงนะคะ จากใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเป็นเบาหวานนะคะ เมื่อทำ IF แล้วนะคะ น้ำตาลของเพื่อนๆในระดับเลือดก็จะลดลงและคงที่สม่ำเสมอนะคะ ก็จะเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานได้อีกด้วยนะคะ อันต่อมาก็คือทำให้ความดันโลหิตของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อมีประโยชน์แล้วเพื่อนๆก็ควรจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองกับวิถีชีวิตกับการดำเนินชีวิตของเพื่อนๆในแต่ละวันด้วยนะคะ ว่าเราจะทำ IF ด้วยวิธีไหนแบบไหนล่ะที่จะเหมาะกับตัวเอง และทำให้ตัวเองสามารถทำการอดอาหารบางมื้อบางช่วงเวลาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อยากทราบหรือยังคะ เอาไว้คลิปต่อไปนะคะ อีกไม่กี่วันเพื่อนๆได้ทราบแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆอยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยานะคะ การดูแลสุขภาพที่ดีนะคะ เชิญเดินเข้ามาหาเราในร้านได้เลยนะคะ เราเฌอเอมเภสัชยินดีให้บริการค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ